สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับ ในคลิปนี้เอง OMK KPOP ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการปล่อย teaser MV ใหม่นะครับของวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากทางค่าย JYP Entertainment นั่นก็คือวง NMIXX นั่นเอง ในตอนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มของประเทศไทย ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ NMIXX ได้มีการปล่อย MV Teaser ตัวแรกออกมาให้แฟนๆ นั้นได้รับชมกันแล้วนะครับ โดย Teaser MV ตัวนี้ก็เป็น Teaser MV ของเพลงเดบิวต์นั่นก็คือเพลง O.O หรือว่า O.O ที่หลายๆคนนั้นพูดถึงกันนั่นเอง โดยตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับมีความยาวทั้งหมดเพียงแค่ 46 วินาทีเท่านั้น แต่เป็น 46 วินาทีที่ทำให้แฟนๆ นั้นตื่นเต้นกันมากๆเลยตั้งแต่เริ่มวินาทีที่ 1 ไปจนถึงตอนจบเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะได้มีการเปิดเผยให้เห็นฉากต่างๆนะครับใน MV ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เพียงแค่ฉากเปิดมาเนี่ยก็ทำให้แฟนๆ นั้นอึ้งกันแล้ว production MV เพลงนี้ของ NMIXX นะครับเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย ทั้งซีนเต้นที่ฉากหลังนั้นเนี่ยเป็นเรือเกยตื้นอยู่นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์การเดินเรือต่างๆ มากมาย รวมไปถึงฉากอื่นๆที่เกิดขึ้นในตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องสถานที่ถ่ายทำต่างๆ รวมไปถึง CG เองเนี่ยแฟนๆ นั้นเนี่ยออกมาชื่นชมกันมากๆเลยนะครับว่า MV นี้เนี่ย JYP จะต้องลงทุนมากๆอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่แฟนๆ นั้นตื่นเต้นกันมากๆเลยนั่นก็คือทำนองของเพลงที่อยู่ในตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับหลายๆคนก็คาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในเพลงเดบิวต์อย่างแน่นอนเลย ซึ่งดนตรีของเพลงในครั้งนี้ที่ถูกเปิดเผยมานะครับก็เปิดเผยออกมาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แต่ว่าก็เป็นทำนองแล้วก็ beat ที่น่าสนใจดีมากๆ แถมยังมีเสียงกีตาร์คล้ายๆกับเพลงร็อกเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าลุ้นมากๆเลยสำหรับเพลงเดบิวต์ของสาวๆ NMIXX นะครับว่าจะออกมาในรูปแบบคอนเซปต์ไหน แล้วก็จะเป็นเพลงแนวไหน และจะมีท่อนจำที่ติดหูหรือว่าจะเป็นเพลงที่ฟังง่ายเนี่ยยังไงก็ตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ต้องรอลุ้นกันอย่างเดียวเลยนะครับแต่เรื่องต่อไปที่แฟนๆนั้นได้มีการพูดถึงนั่นก็คือความสวยของสาวๆ NMIXX ทุกคนใน MV Teaser ตัวนี้นั้นได้มีการเปิดเผยให้เห็นถึงความสวยของแต่ละคนรวมไปถึง costume ต่างๆของสาวๆนะครับที่มีการออกแบบชุดต่างๆมาเนี่ยให้เข้ากับสาวๆแต่ละคนดีมากๆ และเป็นสไตล์การแต่งตัวที่ดูแตกต่างไปจากวงพี่ๆในค่ายนะครับอย่างชัดเจนเลย เสื้อผ้านั้นมีความแฟชั่นทันสมัยนะครับแต่ก็ยังมีความแปลกตา แต่ในความแปลกตานั้นนี่ก็ยังคงความ unique ของวงไว้นะครับซึ่งเป็นชุดคอนเซปต์ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยสาวๆแต่ละคนสวมใส่กันออกมาเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับทั้ง costume สไตลิสต์ต่างๆเนี่ยก็ส่งให้สาวๆนั้นสวยกันมากๆเลยแฟนๆเนี่ยก็ออกมาชื่นชมเรื่องนี้แล้วก็ยกความดีความชอบให้กับทีมงานสไตลิสต์แล้วก็ costume กันมากมายเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ location ต่างๆใน MV เพลงนี้เนี่ยแฟนๆนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันว่าอาจจะมีการเชื่อมโยงกันกับ MV ของตัวรุ่นพี่ในวงร่วมค่ายหรือเปล่า อย่าง ITZY นั้นเนี่ยก็ได้มีการถ่ายทำ MV ในซอยซอยหนึ่งนะครับซึ่งเหมือนว่าซอยนั้นจะเป็นซอยที่อยู่ในเมืองไหนสักที่ นอกจากนั้นเองรุ่นพี่ Twice นะครับก็ยังเคยมี MV ที่ถ่ายทำในตรอกซอยแบบนี้เช่นกัน แต่ว่าในซอย 2 ซอยนี้ของรุ่นพี่ Twice แล้วก็รุ่นพี่ ITZY นะครับจะเป็นซอยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นซอยที่อยู่ต่างกันคนละประเทศเลยสำหรับ NMIXX นั้นก็ยังมีตรอกซอยที่สาวๆนั้นยืนมองอะไรสักอย่างอยู่เช่นกันนะครับหรือว่านี่อาจจะเป็นการเชื่อมโยงกันของ MV สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปในค่าย JYP ก็เป็นได้นะครับแฟนๆหลายๆคนนี้ก็นำมาคาดเดาวิเคราะห์กันมากมายเลยในตอนนี้รวมไปถึงฉากอื่นๆนะครับใน MV Teaser ตัวนี้เองก็มีเรื่องราวให้แฟนๆนั้นได้ลุ้นแล้วก็ได้คิดตามได้วิเคราะห์ตามมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฉากที่โดมิโนยักษ์นะครับล้มอยู่ในเมือง และก็มีสาวๆบางคนเนี่ยที่ยืนอยู่ท่ามกลางโดมิโนขนาดใหญ่ล้อมกันเป็นเขาวงกตนะครับเหมือนว่า MV ตัวนี้นั้นจะมีอะไรเชื่อมโยงกันกับโดมิโนล้มอยู่หลายอย่างเลยทีเดียว แต่ว่าฉากสุดท้ายนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆแฟนๆเนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบฉากนี้กันเป็นพิเศษเลยสำหรับฉากที่สมาชิกของวง NMIXX นะครับได้มีการวิ่งชนโดมิโนแล้วก็ล้มออกมาจากประตู ซึ่งในฉากนี้เองก็ยังมีแฟนๆนะครับที่ออกมาคาดเดากันว่าโดมิโนแต่ละอันที่ล้มไปนั้นอาจจะสื่อถึงประตูที่ NMIXX นั้นจะใช้ทะลุไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งจากทั้งหมดที่แฟนๆนั้นได้ร่วมกันคิดวิเคราะห์มาในตอนนี้นะครับก็มาจาก MV Teaser ความยาวเพียงแค่ 46 วินาทีเท่านั้นแค่ 46 วินาทีเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นตื่นเต้นแล้วก็คิดวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานามากมายเลยนะครับถ้าหาก MV ตัวเต็มปล่อยออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเราเชื่อได้เลยว่าแฟนๆนั้นเนี่ยจะต้องฮือฮารวมไปถึงจะต้องเข้ามาร่วมวิเคราะห์ MV กันมากมายเลยทีเดียว ในตอนนี้เองนะครับ MV Teaser ตัวนี้ของ NMIXX นั้นเนี่ยหลังจากที่ปล่อยมาในตอนช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับในขณะนี้เองก็มียอดวิวสูงถึง 160,000 กว่ายอดวิวเลยนะครับแล้วก็มีคนกดไลค์เนี่ยสูงถึง 40,000 กว่าไลค์เลยทีเดียว และก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยนะครับที่เข้ามาพูดถึง MV Teaser ตัวนี้ของสาวๆ NMIXX หนึ่งในคอมเมนต์นั้นนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าไม่ว่าจะครั้งไหนๆ JYP นั้นก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกผิดหวังกับเกิร์ลกรุ๊ปของค่ายนี้เลย และ NMIXX นั้นก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ทำให้ฉันนั้นรู้สึกตกหลุมรัก และฉันก็หวังว่าทุกคนนั้นจะตกหลุมรัก NMIXX เหมือนที่ฉันตกหลุมรักพวกเธอเช่นกัน อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าการเปิดตัวเดบิวต์ครั้งนี้ของพวกเขานั้นจะต้องเป็น Talk of the Town แน่นอน ฟังดูแล้วมันน่าทึ่งจริงๆสำหรับ MV Teaser เพียงแค่ไม่กี่วินาที หลังจากนี้ไปพวกเขาจะประสบความสำเร็จมากมายขนาดไหนก็ต้องรอติดตามกันแล้ว ฉันเป็นกำลังใจให้พวกเธอทุกคนนะสาวๆ NMIXX คอมเมนต์ต่อไปนะครับได้มีการบอกกับสาวๆ NMIXX เอาไว้ว่าฉันรอไม่ไหวแล้วที่สาวๆทุกคนเหล่านี้จะได้รับรางวัลและความสำเร็จในอนาคต ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉันคิดว่าพวกเขานั้นมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ และเหมาะสมมากๆที่จะได้รับรางวัลต่อไปในอนาคตที่ใกล้จะถึงนี้ มาเป็นกำลังใจให้กับการเดบิวต์ครั้งนี้ของ NMIXX กันเถอะทุกคน คอมเมนต์ต่อไปนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกชอบและดีใจมากๆที่เกิร์ลกรุ๊ปที่มากความสามารถได้รับการสนับสนุนและลงทุนอย่างมากมายในการเดบิวต์ของพวกเธอ เพราะพวกเธอนั้นสมควรที่จะได้รับมันมากๆ NMIXX จะทำให้พวกเราใจละลาย เตรียมตัวให้ดีกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของพวกเธอ เรียกได้ว่าแฟนๆนั้นก็ตื่นเต้นกันมากๆเลย หลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมให้กับตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับที่ทำให้เห็นว่า JYP นั้นมีการลงทุนอย่างมากเลยให้กับการเดบิวต์ครั้งนี้ของสาวๆ NMIXX นะครับรวมไปถึงแฟนๆเนี่ยก็ออกมาชื่นชมความสามารถของสาวๆนะครับแล้วก็รอการเดบิวต์ของพวกเธอในครั้งนี้ พร้อมกับพร้อม support แล้วก็พร้อมที่จะเปย์เต็มที่เลยไม่ว่าสาวๆนั้นจะปล่อยผลงานอะไรออกมานะครับสำหรับใครเนี่ยที่ติดตามการเดบิวต์ของสาวๆ NMIXX อยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ใกล้มากๆแล้วนะครับที่จะถึงวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการของพวกเธอซึ่ง NMIXX นั้นจะได้มีการเดบิวต์อย่างเป็นทางการมาในวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นการเดบิวต์อย่างเต็มรูปแบบของพวกเธอทุกคนในวง NMIXX เรามารอดูกันนะครับว่า MV ตัวนี้จะมีความอลังการขนาดไหนจะปังขนาดไหนแล้วก็เพลงนั้นจะดีขนาดไหนนะครับถ้าหากว่าหลังจากนี้มีข่าวคราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับการเดบิวต์ของสาวๆอีกหรือว่าถึงวันที่ปล่อย MV ออกมานะครับเราเนี่ยจะรีบทำคลิปแล้วก็มาชวนทุกคนพูดคุยเมาท์มอยกันแบบนี้อีกแน่นอนเลยสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการปล่อย MV Teaser ตัวนี้นะครับใครที่ได้เข้าไปดูแล้วมีความรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงกับตัว MV Teaser ตัวนี้บ้างหรือว่าอยากจะร่วมวิเคราะห์ตัว MV Teaser ตัวนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปOMK KPOP จะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับวง NMIXX นะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็ชวนทุกคนมาพูดคุยกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe OMK KPOP เอาไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับ